โอมชานติวันนี้วันที่ 20 เดือนธันวาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ในสาระบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูก ควรจะมีความสุขว่าลูกเดี๋ยวนี้นั้นจะออกจากโลกนี้ไปแล้วทุกสิ่งภายในโลกแล้วก็ไปสู่แผ่นดินแห่งความสงบบ้านของลูกและต่อมาก็ไปสู่แผ่นดินแห่งความสุข คำถามของเมอรีในวันนี้เพื่อที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาในหนทางที่เปราะบางนี้แน่นอนลูกก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอะไร คำตอบอย่าได้เป็นมิตรอยู่กับใครผู้ที่บอกสิ่งซึ่งไร้ประโยชน์หรือเป็นปีศาจกับลูก การฟังและเห็นด้วยอยู่กับพวกเขา เมื่อพวกเขาพูดถึงสิ่งที่ประณามหมายถึงการไม่เชื่อฟังพ่อ เพราะฉะนั้นจงเมตตาแล้วช่วยพวกเขาให้จบสิ้นนิสัยของเขา จงมาเป็นผู้ที่เชื่อฟังพ่อ สวมใส่การตกแต่งดวงตาของความรู้ สวมใส่การตกแต่งดวงตาแห่งความรู้นี่คือหนทางที่เปราะบางมากๆโดยการเคลื่อนไหวไปด้วยการระมัดระวังอันใหญ่ยิ่งลูกก็จะสร้างความก้าวหน้าได้อย่างต่อเนื่อง บาบาก็บอกว่าลูกจะต้องไม่ทำใครให้เป็นมิตรที่มีนิสัยเป็นปีศาจและก็นิสัยที่ไร้ประโยชน์นั้นสาระของเมอรีในวันนี้จงรักษาทัศนคติของลูกให้บริสุทธิ์แล้วยังทำศัตรูของลูกให้เป็นมิตรของลูกด้วยยกระดับผู้ที่ประณามลูกแล้วให้คำแนะนำที่แท้จริงของพ่อกับทุกๆคนจุดที่สอง ให้อัญมณีที่ปรากฏออกมาจากปากของบาบาเท่านั้นออกมาจากปากของลูกอย่าได้ฟังหรือพูดสิ่งซึ่งไร้สาระไร้ประโยชน์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเติมอาภรณ์ของลูกด้วยพรของพระเจ้าโดยการรู้จักความสำคัญของยุคบรรจบพบกันแล้วจงมาเป็นผู้พิชิตมายา ขอให้ลูกนั้นเติมอาภรณ์ของลูกด้วยพรของพระเจ้าโดยการรู้จักความสำคัญของยุคบรรจบพบกันแล้วจงมาเป็นผู้พิชิตมายา1 วินาทีของยุคบรรจบพบกันนั้นยิ่งใหญ่กว่า1 ปีของยุคอื่นๆถ้าลูกนั้นสูญเปล่าแม้แต่1 วินาทีในเวลานี้นั่นไม่ใช่เพียงแค่วินาทีที่สูญเปล่าไป แต่เวลามากมายได้ถูกทำให้สูญเปล่าไป ให้จดจำความสำคัญของสิ่งนี้ตลอดเวลาแล้วลูกก็จะได้รับพรของพระเจ้าในทุกๆวินาที ผู้ที่อาภรณ์ของเขา อยู่อย่างเต็มไปด้วยพรของพระเจ้าอยู่เสมอจะไม่เคยมีมายาเข้ามาหาเขามายานั้นจะวิ่งหนีออกไปจากที่ไกลๆดังนั้นการประหยัดเวลาก็คือการเพียรพยายามอย่างเต็มที่หรือจริงจังผู้เพียรพยายามอย่างจริงจังหมายถึงคนผู้ที่ เป็นผู้พิชิตมายาอยู่เสมอตลอดเวลา ผู้เพียรพยายามอย่างจริงจังก็หมายถึงคนผู้ที่เป็นผู้พิชิตมายาตลอดเวลาอยู่เสมอคติพจน์ในวันนี้ผู้ที่เชื่อฟังคือผู้ที่มีค่าที่จะได้รับพรจากพ่อและก็ครอบครัว ผู้ที่อยู่อย่างเชื่อฟังเป็นผู้ที่มีค่าที่จะได้รับพรจากพ่อและก็ครอบครัว อัจฉะ โอมชานติ